สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูซาลาเปาแป้งนุ่มๆ ไส้ถั่วแดงกวน ถั่วแดงหลวง 500 กรัม นำมาแช่น้ำ แล้วนำใส่ช่องฟิตจนแข็งตัว แล้วนำออกมาละลายค่ะ วิธีนี้จะทำให้ถั่วแดงสุกนิ่มได้ง่ายค่ะ นำลงหม้อตุ๋นแรงดัน ใส่น้ำลงไป1ข้อมือ จากนั้นตุ๋นด้วยไฟกลาง เริ่มนับจากเวลาน้ำเดือด 10 นาทีค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วพักไว้ในหม้อให้อุ่น และอย่าเพิ่งเปิดฝานะคะ จากนั้นนำถั่วแดงมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำเล็กน้อยค่ะ คนให้เปลือกถั่วแดงลอยขึ้นมาแล้วช้อนออกให้ได้มากที่สุด เปลือกถั่วแดงหลวงที่เก่าแล้วจะมีความหยาบและหนามากค่ะ หากเป็นถั่วแดงใหม่ เปลือกนิ่ม สามารถนำลงปั่นได้เลยค่ะ เมื่อช้อนเปลือกออกได้พอประมาณแล้วนะคะ นำลงไปปั่นให้ละเอียด เมื่อปั่นละเอียดดีแล้วใส่ลงในหม้อ น้ำตาล 10 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะ เนยจืด 40 กรัมค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลาง กวนไปเรื่อยๆ สูตรนี้จะเป็นสูตรไม่หวานมากนะคะ หากชอบหวานให้เติมน้ำตาลเข้าไปอีกค่ะ ใส่เนยเข้าไปด้วยจะทำให้ไส้ถั่วแดงหอม และไม่แห้งค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนถั่วแดงหนืดขึ้นนะคะ เมื่อไส้ถั่วแดงกวนหนืดได้ตามต้องการแล้ว ยกขึ้นพักไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างนี้ไปดูสูตรแป้งซาลาเปากันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 ถ้วยตวง ผงฟู 1 ช้อนชา น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำตาลกับแป้งให้เข้ากันค่ะ นมอุ่น 200 ml ยีสต์ 1 ช้อนชากับอีก 1/2 ช้อนชาค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทลงในแป้ง คนผสมให้แป้งกับน้ำเข้ากันค่ะ น้ำมันรำข้าว 10 ml จากนั้นนวดต่อด้วยมือค่ะ นวดจนแป้งเข้ากันดี ไม่แข็งหรือไม่เหลวจนเกินไปนะคะ หากแป้งเหลวมาก ให้เพิ่มแป้งสาลีเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วปิดฟิล์มแล้วพักไว้ 3 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 3 ชั่วโมงแล้วนำแป้งออกมานวดค่ะ การนวดแป้งสำคัญมากเลยนะคะสำหรับการทำซาลาเปา จะให้แป้งมีความนุ่มฟูและเบาจะต้องใช้เวลาในการนวดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 10 นาทีนะคะ จากนั้นปิดฟิล์มแล้วพักแป้งไว้อีก 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะนำแป้งออกมานวดต่ออีกหน่อยค่ะ เพื่อไล่อากาศที่อยู่ด้านในแป้ง ใช้เวลานวดประมาณ 4-5 นาทีค่ะ แป้งจะนุ่มสู้มือและก็ไม่ติดด้วยค่ะ เจาะรูตรงกลางเพื่อคลึงเป็นเส้นยาวจะได้แบ่งแป้งได้ง่ายนะคะ แล้วตัดแบ่งตามขนาดซาลาเปาที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วคลึงให้เป็นก้อนกลมๆพักไว้ค่ะ หากทำเยอะให้หาผ้าคลุมไว้ด้วยนะคะ กันหน้าแป้งแห้ง จากนั้นนำแป้งมารีดให้บางและเป็นแผ่นทรงกลมแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ระหว่างรีดให้โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไประหว่างชั้นด้วยนะคะ กันไม่ให้ติดกันค่ะ จนกว่าที่เราจะห่อซาลาเปาเสร็จแป้งจะฟูขึ้นเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วจัดเรียงแผ่นแป้งเพื่อที่จะได้ใส่ไส้ค่ะ หรือจะใส่ไส้แล้วห่อไปทีละลูกก็ได้ค่ะ ทำตามแบบที่เราสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วจะห่อแบบจับจีบหรือจะห่อแบบกลมเรียบตามชอบได้เลยค่ะ รองด้วยกระดาษรองนึ่งซาลาเปา นำซาลาเปาที่ห่อเสร็จแล้ว คลุมด้วยถุงพลาสติก พักไว้ก่อนนึ่ง 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา 20 นาทีแล้วซาลาเปาจะเริ่มฟูขึ้นมาเต็มที่ค่ะ จากนั้นจัดลงซึ้ง ตั้งหม้อน้ำให้เดือดเตรียมไว้ค่ะ อย่าวางซาลาเปาชิดกันมากเกินไปนะคะ เมื่อซาลาเปาเริ่มฟูเริ่มสุก ซาลาเปาจะฟูขึ้นมาและอาจติดกันได้ค่ะ ลูกไหนที่ปากเริ่มเปิดเพราะปิดไม่สนิทตั้งแต่ขั้นตอนการห่อขั้นตอนแรก ให้กดปิดให้สนิทนะคะ เพราะเวลานึ่งแล้วอาจจะทำให้แตกได้ ใช้เวลานึ่ง 15 นาที เท่านี้ก็จะได้เป็นซาลาเปาแป้งนุ่มฟู ไส้ถั่วแดงหอมอร่อยแล้วค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากนะคะ นึ่งยังไงก็ไม่ด้านแน่นอนค่ะ แป้งซาลาเปานุ่มๆ กับไส้ถั่วแดงฉ่ำๆ เนียนละมุนทำให้ทานง่ายค่ะ